เอาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเด้อเอามื้อนี้มาตามต่อแนวทาง เนาะจากปู่578ครับผม งวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆนะพี่น้องเด้อ0990 วิ่ง2พร้อมพี่น้อง นะ
เอาคักเขาแน่มหาเฮงก็ได้กระถามหาปู่578 มาถึงแล้วเดินทางมาแล้ว
รับ เข้าคักเข้าแน่ ผู้ใด ก็ถามหาเลขวิ่งก็เข้าเนาะ
โอ้ยเลขวิ่ง
เข้าวิ่ง2แล้วก็
แม่ บนล่าง บนล่างเนาะปู่เนาะ
เข้า
ทั้งบนทั้งล่าง
เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับ
บางหันกา เข้าเจ้าก็ถือวิ่งสองตัวเดียวบน
แม่
บานี้90ก็ถือ
ค่ะ
เข้าเจ้าตัดเลนเนาะ นั่นแหละมันมีเท่านี้
อ่า
อันนี้เป็นเลขดับสุดนี้งวดใหม่ ดับ <coughs> บานี้ตัวนี้ผู้เฮ็ดให้เบิ่งเห็นบ่เนี่ย1บวก9ก็ได้0กับ1 1บวก9ก็ได้0กับ1เลข2สูตรมันเลยคือกัน
อืม
บานี้1บวก5เป็น6กับ7บาทนี้1บวก6เป็น7กับ8เลยส้น7เลขมา7บาทนี้นี่ลอยมาไล่ ลง0ลอยมาไล่ ก็เลยเด่น07
งวดไหมวันนี้ปู่งวดไหม
อันนี้งวดวันที่16 เนาะ
ก็คือว่าให้ฟังเนาะ อันนี้มันเป็นเลขดับปู
เลขดับงวดนี้
เลข ออก5 7 7 9 7เป็น14มันก็ออก07 7 9 7เป็น14ก็ดับ4ออกตัวนี้3กับ3เป็น6ก็ออกตัวนี้0กับ0ก็ได้0ก็ออกตัวนี้
อืม
8กับ8เป็น16มันก็ดับ6ล่างว่าหันแน่นบ่
ค่ะ
บาทนี้ก็ ออก0 9 9กับ9เป็น18 8ดับตารางเหลือ7ตัวเดียว
โอ้งวดนี้แดด
8
8ดับเนาะปู
นี่ก็เลยเหลือ7มันส่วน7เห็นบ่นี่
อืม
สูตรนี่ไปย้อนหลังมาเลยไล่ย้อนหลังมาเลย มันสุดมันต้องมา
อืม
ดับ 8เหลือ7เด้อพี่น้องเด้อ
<coughs> ก็เลยมั่นใจ 0770มั่นใจเลขร้อยมาไล่กันมั่นใจศูนย์ถ้าเอาใส่ศูนย์เดี๋ยวเอาใส่สองข้างนี่ ตัวนี้ตัดผู้ที่ตัดออกเคยบอกให้ฟังโย3ตัว5 8 2ตัดเหลือตัวนี้เหลือตัวนี้
อืม
ลอยมาไล่เหลือ0
มันเลยเป็นเลขเด่น
ศูนย์มาอีกเนาะปู่ศูนย์มา
เด่น 70 70 07เป็นเลขเด่น
อืม
03 07
เลขบนมันก็มีเท่านี้มานี่
ฮะ
บนมาให้
ไม่เท่านี้
โอ้
สองมาอีกแล้วหลักหน่วย
อืม
สองมาอีกแล้ว
สองมาอีกหลักหน่วยว่าหันกับมาสองหลักหน่วย มันก็มาสอง
อ้าว92นี่มันรถปูตัวนี้ข้างหลังข้างหลัง
<laughs> ทะเบียนรถรถที่ออกทะเบียนรถเนี่ยงวดนี่ละแต่เบิ่งเด้อวนหน้าวนหลังอยู่นี่
ฮะ รถน้ำปูนี่บ่
<laughs> โอ้งวดก็บอกเก้าเรื่อง
โอ้
วนหน้าวนหลังอยู่นี่
อืม92 92 82
แปง02
ตัวนี้บ่ปู
เลขปูเคยเตะก้นได้มันมา
โอ้ ค่ะ
ครับผม
8180ก็บ่ออกมาออกน้ำก้น18บาทนี่เลขมันเคยเตะก้นกันเลยว่าเลขมันมาสองเพราะว่าลอยมาไล่มันก็เคยไปบนไปล่างตัวนี้ ส่วนมากมันไปตารางมันมี8งวดมันออก308ได้8ตัวเดียวออก8บนบาทนี้ลงศูนย์ก็เลยว่า2นี่มันไปบนหลักหน่วยก็เลยเอา980 ถ้าจะมาบนหลักสิบ
อืม อืม
วิ่ง2ตัวเดียว ล่างวิ่งเก็บตัวเดียว เด่น ชุดเด่นวงกลมขีดเส้นขีดสีเขียวให้ไปชุดเด่น
ครับผม
อันนี้มันเป็นเลขดับบนดับล่าง
อ๋อชุดนี้ดับมาเอง
อืม อ๋อชุด
งวดก้อน
อ่
นี้ดับ
กับเข่าเด้
า
งวดก้อนกับพานเด้บ่มี
ดับอยู่บ่ปูดับอยู่บ่มีเลย
ดับทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ
ไปกลับ้ความ
อ๋อไปกับ
งวดก้อนกับพาน
อืม โอ
โอ้้ อยู่นี่นี่ คือบ่ออกแมันบ่ปัว่
บ ดับบนดับล่างชุดนี้
โอ
อืมเพิ่นเฮ็ดสุดดับให้นำพร้อม
้ ได้มาแต่ไสกะสร้างคันมาต่ำชุดอยู่ในนี่ก็คือบ่ต้องซื้อ
อ
เออื
ม
โอ้มันเป็นเลขดับแล้ว
ดับบนดับล่าง
อืม
เอาเด้อพี่น้องฟังเอาเด้อแคปหน้าจอเอาเด้อครับเด้อ
อ่า แคปภาพ
ได้มาแต่ไสกะสร้างคันมีอยู่ในนี่ก็คือ ตัดออกได้เลย
อืม
เนาะปูเพิ่นว่าตัดออกได้เลย
ไปแล้ว
เออ
พี่น้องเอ้ย
อืม
แต่ว่างวดนี้
อ่า
สิมีโค้งสุดท้ายบ่ปู่ ฮะโค้งสุดท้ายมีบ่
ฮะ บ่มี
โอ้
ฮะ
บ่มีคนทุกท่าน
เออ
เดี๋ยวปู่สิอธิบายให้ฟังเอาให้
ค่ะปู
FC เข้าใจเลยต่อไป
จ้าปู
ครับผม
บ้านนี้วิ่งนั่น มันบ่พลาดจักเทียเลยล่ะวิ่งน่ะ
อ
อืมื
นี่
ม
เลขมันออก
อ่าดูวันนี้ปูจะ
แต่ละงวดแต่ละงวดนี่368 372แต่ละงวดแต่ละงวดเด้ล่างนี่
ค่ะ
มันออก38ผู้ที่เขียนสถิติให้แต่ละงวดแต่ละงวดแต่ละงวดที่มันออกไล่ไว้วัดละ
อืม
045
จ้า
037ออก95
อืม
ว่าเลขล่างมันจะมาจริงบ่
อ่า
3 0 3 2 7 6 1ล่างออก57อันนี้เฮ็ดให้
อืม
FC เบิ่งอย่างละเอียดเลยนะแม่
อ่า
แมนแมนแมนโอ้ค่ะ
แล้วก็เพื่อความมั่นใจ
อ่า
อ่า
077
ประกอบกับการตัดสินใจแล้วพี่น้องเด้อ
258
บ่แม่นว่าได้มาลอยๆนี่พี่น้อง
อืม
ปู่เพิ่นมีสูตรของเพิ่นอยู่
มีสูตร
ครับผมเนาะ
เขียนในเมืองความคัก
ชุดที่คัดสรรออกมาให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังมันบ่ธรรมดาครับ
639 235ออก83บูมีสถิติให้เฮ็ดเบิ่ง
<laughs>
819
อืม
อืม
068 36 880
โอ้ย้อนหลังหลายหัวตัวนี้มาหาแห้งเนาะ
159
อืม
92 944 308 30 098 597ออก57 061 905ออก07
อืม
โอ้ยเนาะ
อืม
อันโทรมาดูเนี่ยย่ายอันนี้ก็
<laughs> เอาเพิ่นก็อยากได้ช็อตเด็ดเนาะปู่
FC นะปู
ธรรมดาละ FC หลายเฮ็ดได้ไดเนาะ อืม
มานี่ มันจะเป็นสถิติการออกของมัน
เอาเลยพี่น้องเด้อบรรยากาศสดๆเนาะ
เอ่อบรรยากาศจริงนะปูเนาะบรรยากาศจริงนะปู
อ่า ปู่สิคำนวณให้เบิ่งสดๆครับ
3 6 8 3 7 2 1ตัวนี้ได้4กับ5ตัวนี้ได้7กับ8เห็นบ่ เลขมันมาหาตารางตามที่จริงที่เอาคัน เอาตัวนี้มันก็ได้4กับ5มันก็มาออก95เห็นบ่นี่มันมาหานี่คือสูตรล่างคันวิ่งสองตัวปูที่บวกเท่เดียวคันบวกเท่เดียวเนี่ยคันไปวิ่งเขาที่บวกตัวนี้ตัวนี้บ่บวกก็ได้ มันได้4กับ5มานี่ มันก็มาออก95นี่มันมาหาล่าง
อืม
0 4 5 0 3 7 1บวก มันก็ได้1กับ2 1กับ2ตัวนี้ ได้5ได้6ได้5ได้6มันก็มาออก5 7มันไป5มานี่ครับ1บวก2 1นี่บวกตัวนี้ ได้8กับ9มันก็มาออก8 2ไป
อ่า
8มานี่1มาบวกตัวนี้มันก็ได้3กับ4มันก็มาออก8 3นั่นเห็นไหม
อืมครับผม
อืม
มานี่1บวก2ก็ได้3กับ4มันก็มาออก3 6นั่นก็เอา2ตัวนี้วิ่ง2ตัวบ่พลาดเลยล่าง
อ
มานี่ 0 มานี่
ืม
เลขวิ่งนะพี่น้อง FC
0นี่มานี่0แล้วก็บวก1 1 1แล้วก็2นั่นออก9 2เห็นไหมนั่น
อื
โอ
ล่าง้2 ตัวไปตัวมานี่ก็1อีกมานี่1บวกมันก็ได้2กับ3
ม
2กับ3นั่นออก3 0ไปอีกละ3นี่ล่าง
ครับผม
คันวิ่ง 2ตัวเดียวว่าพลาด
อ
อืม
มานี่
ืม
3มานี่3นั่นก็ได้4กับ5นั่นออก5 7
ครับผม
นั่นไปอีกแล้วนี่ มานี่ก็ 5แล้วก็6กับ7นั่นไปอีกแล้วนี่7นี่เห็นไหม
อืม อื
โอ้
ม
เห็นบ่ปู
ตัวนี้ 9 ได้0กับ1มันก็มาออก0
อ่ะ
3นั่น0กับ1ไปอีกแล้วนี่0นี่
ครับผม
นี่คือส่วนตาราง
โอ
อื้ม
หัวหันมันก็มา ได้0กับ1หัวหันก็เลยบวก9หลักร้อยได้ 0กับ1บาทนี่
ครับ
หลักร้อยมันงวดนี้6กับบวก นี่7กับ8บาทนี่มาหาเลขดับได้บาทนี่
อืม
หาเลขดับ
8บวก8เป็น16หลักหน่วยนี่
ครับผม
บ่มีตาราง5บวก5เป็น10บ่มี0 7บวก7เป็น14บ่มี4 2บวก2เป็น4บ่มี4 3บวก 3เป็น6พลาดเลยงวดนี้พลาด
อืม อืม
6บวก6เป็น12พลาด2งวด
โด
2บวก2เป็น 4บ่มี4 0บวก0บ่มี0 7บวก7เป็น4บ่มี4 7บวก7เป็น14บ่มี4ออก0 3 3บวก3เป็น6บ่มี6
อืม
มันก็มาออก10มานี่0บวก0บ่มี0มันก็มาออก5 8 8บวก8เป็น16บ่มี6ว่าหันล่างมันก็มาออก
ครับผม อ่า อืม
0 9
ครับผม 09
9 9 9เป็น18บ่มี8
โอ้งวดนี้ไม่มีแปดสรุปแล้ว
ตัดออกเลยมี โอ้เหลือเจ็ด
7ตัวเดียว
เหลือเจ็ดตัวเดียว
โอ้ ที่มาของเจ็ด
เอา
โอ
มานี่
ฟัน้ ฟันไปที่ 7007 ได้พี่น้องเด้อ
เฮ็ดสองสูตรมันส้นได้บ่นี่เดี๋ยวมันส้นเห็นบ่
อืม
เอาตามนั้นครับผมเนาะ
ใช่ละนี่เดี๋ยวมันส้นเจ็ดเห็นบ่นี่
อ
อืมื
ม
นั่นละ นั่นละเลขส้นเอาเลขส้นตัวเดียวเลย8บ่มี
โอ้
เอา
หัวปูก็ตัดแล้วคันมันส้นเอาเลขส้นเลย
ตามนั้นแล้วพี่น้องเด้อ
อืม
ให้วิ่งเจ็ดตัวเดียวเลย
อืม
สำหรับคลิปนี้ครับผมขอให้มีโชคมีชัยไปเหมือนกันสวัสดีคร
มันได้พลาดอยู่สัอง
บ